ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์บนแพลตฟอร์ม Instagram หรือว่า IG ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับใครนะครับที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับสมัครสมาชิกเพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับก็สามารถลงทะเบียนในบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม IG ของเรานั่นเองนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผมเพิ่มผู้ติดตามนี่ครับผม มีแบบรับประกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกตัวรับประกันละกันนะครับ ในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกละกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ IG ของเรานั่นเองนะครับกด Copy ลิงก์มาเลย กดวางเลยนะครับในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามของเราไปนั่นเองนะครับผมเอาสัก100คนละกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่15 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดส่งไปได้เลย ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ารอดำเนินการนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์หน้าโปรไฟล์ IG ของเรานั่นเองนะครับผมส่วนนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผม15 บาทนะครับตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่มผู้ติดตามไปนั่นเองนะครับผม100 คนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code นะครับผมแล้วก็มี True Money Wallet นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน QR Code นะครับได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5% เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน500 บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 2% เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับผมถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะครับผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับ ให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่ตรงซ้ายมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram นะครับผม TikTok นะครับผม YouTube ผม Telegram Twitter นะครับ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ IG ของเราก็จะมีเพิ่มหัวใจนะครับผมเพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับผมเพิ่มยอดวิว story นะครับผมเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอคลิป reel นะครับ เพิ่มบันทึกนะครับผมหรือว่าจะมีเพิ่มคนดูและ stream สดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนนะครับ เข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5%เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรไฟล์ IG ของเราเลยนะครับผมว่าผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้มี 12 คนนะครับผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผมผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขึ้นมาเป็น 112 คนแล้วนะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ